โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาวิธีการใช้บทเรียนนะครับหน่วยที่หนึ่งกันนะครับนักเรียนก็คลิกเข้าไปที่ เว็บไซต์เรียนออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็เลื่อน สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะครับ ก็จะเจอเนื้อหาหน่วยที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็จะมีอยู่สี่เรื่องนะครับ ความหมายการเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่าย แล้วก็รูปแบบการเชื่อมต่อนั่นเอง เดี๋ยวนักเรียนก็ศึกษานะครับเนื้อหาทั้งหมดเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ สมมติว่าเราคลิกเนื้อหาที่หนึ่งความหมายทั่วไปนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บเราก็ศึกษาครับอ่านอ่านศึกษาเนื้อหานะครับ ก็อ่านให้จบศึกษาให้จบนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมี ลิงก์นะครับ กลับมาหน้าแรกนะครับ คืออันนี้นะครับ กับอันที่สองคือไปเนื้อหาถัดไปนะครับ เราก็จะกลับไปหน้าแรกแล้วก็คลิกลิงก์นี้นะครับ ถ้าเราจะศึกษาเนื้อหาถัดไปนะครับ เรากลับมาหน้าแรกแล้ว แล้วก็ไปที่เนื้อหาถัดไปก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ศึกษาเนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้พอถึงหน้าสุดท้าย ก็จะมีเนื้อหามีลิงก์นะครับ ไปหน้าแรก เนื้อหาก่อนหน้าครับ แล้วก็เนื้อหาต่อไปนะครับ คือแบบฝึกหัดที่หนึ่ง แล้วก็คลิกกลับไปหน้าแรก หรือจะศึกษาเนื้อหาถัดต่อไปก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูไปดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ อ่ะพอเข้าแบบฝึกหัดที่หนึ่งปั๊บอ่ะก็จะมีวิธีทำว่าจะทำแบบฝึกหัดนี้ยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับถ้านักเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ เรียนออนไลน์ ตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะครับ ยังไม่ต้องทำนะครับ ซึ่งปกติเราทำกันแล้วเนาะในห้องเรียนนะครับ อันนี้นะครับ ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ให้ไปดูเนื้อหาเรื่องอุปกรณ์เครือข่ายเลยนะครับ แล้วก็ไล่ศึกษาไปนะครับ จนกระทั่งจบนะครับ ก็ไปดูหน้าสุดท้ายคือรูปแบบการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ นักเรียนก็ไล่ศึกษาไปนะครับ จนกระทั่งจบนะครับ จบแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรก ครับ ศึกษาครบสี่เรื่องละนะ ก็กลับมาหน้าแรก แล้วก็ไปคลิกบทแบบทดสอบท้ายบทเรียนบทที่หนึ่งนะครับ ก็ลงมือทำนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับเนาะ เคยทำกันมาแล้ว ใส่ชื่อนามสกุลชั้นเรียนนะครับ เลขที่ถัดไป แล้วก็ตอบคำถามนะครับ โดยดูคำตอบจากอะไรครับ เนื้อหาที่เราศึกษาผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนให้ครบนะครับ ทุกข้อนะครับ ยี่สิบ ข้อ สิบ ข้อนะครับ สิบ ข้อ แล้วพบกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ